สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับแล้วก็มาบอกเล่าถึงประสบการณ์การใช้ตัวแทรการ์ดโพสติ้งตรงนี้นะครับว่าเพื่อนเรานะครับที่ใช้แทรตรงนี้ไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อวานนะครับมีข้อความมาข้อความหนึ่งว่าเฮ้ยใช้แล้วมันเป็นแบบนี้คนคนนี้ลองใช้จากการที่ทํารีวิวขึ้นมาแล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาเลยกันนะครับมาสวัสดีครับพี่เดง โอเควันนี้เมื่อวานเนี่ยอเอมันโทรมาเล่าให้เขาฟังเฮ้ยกอลฟรถเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันเกิดจากสินค้าหรือเปล่าคืออันนี้ต้องพูดตรงๆเลยว่าการทรํารีวิวระยะส,สั้นเนี่ยเราไม่สามารถเช็คผลลัพธ์ระยะยาวได้แต่ว่าตัวเนี้ยจากการที่เอมได้ลองใช้ไปแล้วเนี่ยประมาณ7วันผ่านไปเดี๋ยวเรามาให้ที่เอมอธิบายดูว่ารถมันเป็นยังไงบ้างครับอ่ะถามที่เอมเลยตอนแรกเนี่ยเราลองเทสไปตอนนั้นเราเทน้ำยาเราก็ลองทำแบบครึ่งๆเพราะว่าตัว การาสโคตติ้งเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเคลือบใช่ไหมแล้วเวลาน้ำอะ่ะมันไหลลงมันก็จะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยวันนั้นเราก็เลยเติดเทปแล้วเราก็ลองทำเครื่องหนึ่งเทน้ำอะไรเงี้ยแต่จริงวันนั้นเราก็เห็นผลลัพธ์ประมาณนึงนะใช่ใชแต่ด้วยความที่วันนั้นรถมันก็ร้างข้ใหม่ไม่ได้เห็นพันหลังแต่ว่าเมื่อวานนี้ฝนตกหนัมนกมากผลว่าเรางฟินแล้วก็จอดมาอย่างเงี้ย,ยตอนกลับมาเนี่ยนี่คือสิ่งที่เห็นเลยอยากให้กล้องเรามาดูใกล้ๆนะครับวันนั้นวันนั้นนะครับเราติดสก็อตเทปตรงนี้ปใช่่่่มมมั้้้ยเเเอออออคะแลลววกก็็ีีรสตทปฝงนืบไ ฝั่งนี้เราเคลือบไว้เราเคลือบตัวนี้ไว้นะครับ<ม>เราก็ลองเอาน้ําฉีดน้ําลาดอะไรคือทํารีวิวปกติเลยแต่ว่าฝั่งนี้มันก็คือฝั่งที่เราจะต้องทํารีวิวแบบไม่เคลือบว่าผลลัพธ์ของสองฝั่งต่างกันยังไงเอมก็ลองเอารถไปใช้ปกติโดยที่ไม่ได้รู้ว่านี่คือคุณสมบัติของมันจริงๆทีนี้หลังจากเจ็ดวันเสร็จปุ๊บเมื่อวานเนี่ยเอมถ่ายรูปมาให้ครับดูครับตกใจอ่ะยอมรับน่ารื่ว่าเราตกใจเพราะว่าเราคิดว่าตัวนี้มันทําให้รถด่างหรอจริงๆแล้วมันไม่ใช่ คือลบไม่ได้ด่างแต่ว่าวานเนี่ยลถไปลุยฝนมาดูนะเราไม่ได้เราไม่ได้แต่งสีนะดูนะนี่นี่เห็นไหมเพราะงั้นเนี่ยอันนี้มันคือเลอะหลบต้องล้างละแต่ถ้าเราลองมาดูฝั่งนี้นะอันนี้คือฝั่งที่เคลือบแคร์ตัวนี้นะครับเราไม่มีฝุ่นไม่มีฝุ่นเลยไม่มีรอยแตกแยกเลยเพราะงั้นเนี่ยตัวเนี้แต่สังเกตเรื่องหนึ่งว่าเราไม่ได้เซ็ตฉากขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่ายังมีดวงบ้างมีเลอะบ้างมีอะไรบ้างอ่ะอันนี้เราบอกเลยว่ามันเป็นมันเป็น บบของจริงแล้วก็ถ่ายกันแบบให้เห็นวันนี้อยากให้ลูก,กคีบุคคลนะครับมับ่นใจตัวแทนกันแาบ,บทุกคนมั่นใจว่าถ้าวันนี้เราขายลูกค้าไปแล้วฉีดแล้วใช้แล้วผลลัพธ์ของลูกค้าจะเป็นแบบนี้อย่างน้อยสุดนะครับถ้าล้างรถเขาประหยัดไปอ่ะหนึ่งขวดเนี่ยไม่ต่ำกว่าการล,าล้างรถปีอ่ะคุณคุณไม่ต้องล้างรถบ่อยอ่ะ ประหยัดในราคาครั้งติดครั้งอ่ะถ้าร้านลดนะครับก็เกินกับสินค้าตัวนี้แล้วเพราะว่าตัวเนี้ยจริงจแล้วเนี่ยราคานะครับถ้าเราไปซื้อตามเคาน์เตอร์แบรนด์ตามอะไรแบบเนี้ยตัวเนี้ยเป็นหลักพันเลยแต่วันเนี้ยเราขอนำเสนอในราคาเพียงแค่หลักร้อยทุกคนก็ลองไปหาดูนะครับว่าวันเนี้ยเราจะมั่นใจในโปรดักต์เราได้แค่ไหนว่าโปรดักต์ของเราสินค้าของเราเนี่ยมันไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภคและนี่คือผลลัพธ์จริงๆหลังจากการทำรีวิว ไม่ได้เสียมไม่ได้อะไรเลยแล้ววันนี้ครับเราเลยตื่เนเต้นที่จะมาถ่ายรีวิววันนี้กันอีกครั้งหนึ่งให้สมาชิกทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยมันคือผลลัพธ์ของการใช้คุณจะได้บอกเล่าลูกค้าถึงว่าใช้ตัวนี้ไม่ได้หลอกลวงเพราะว่ามันกดดูรีวิวเสร็จลุกขึดนเพื่อไปล้างรถใหม่ๆม,ม,ม,มองไม่เห็นอีกแล้วครับว่ามันจะได้ผลลัพธ์อะไรแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือว่าเจ็ดวันผ่าน,านไปรถคุณจะเป็นแบบนี้ ถ้าลูกค้าบางคนไม่เชื่อที่เราลบตัวเองเงาอยู่แล้วในช่วงหน้าผลนี่ดีมากเลยครับให้เขาเคลือบแค่ครึ่งคันครับเคลือบแค่ครึ่งคันและอีเก็บบนลขาไปายหลักผลตกให้คุณมาดูเลยครับว่าผลลัพธ์มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับสมาชิกทุกคนจะได้มั่นใจได้ว่าวันนี้สินค้าของเราเนี่ยราคาหลักร้อยคุณภาพหลักพันแน่นอนครับลองดูแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ